ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะคลิปนี้นะคะเรามาบอกกล่าวนะคะบอกเล่านะคะเรื่องอัปเดตสำหรับเรื่องที่ดินกันบ้างนะคะในโครงการบอกดินสองของกรมในโครงการบอกดินสามของกรมที่ดินนะคะซึ่งหากใครนะคะที่ดินยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะรีบฟังข่าวนี้เลยนะคะหรือว่าแชร์กันไปนะคะเพื่อบอกเล่าให้คนรู้จักได้รู้นะคะ หลังจากกรมที่ดินนะคะได้จำแนกที่ดินเพื่อออกเอกสารสิทธิ์ตามโครงการบอกดินสองหรือบอกดินระยะที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเสร็จแล้วนะคะล่าสุดค่ะกำลังเตรียมเดินหน้าโครงการบอกดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะที่สามหรือบอกดินสามต่อเนื่องทันทีทั้งนี้ประชาชนรายใดยังไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือมีสคหนึ่งนสสาม นสสามกเตรียมความพร้อมได้ทันทีโดยกรมที่ดินระบุว่าสามารถเปิดรับแจ้งตำแหน่งบอกดินได้ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม หกห้า เป็นต้นไป สำหรับโครงการบอกดินสองมีผู้แจ้งข้อมูลทั้งสิ้นจำนวน สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน รายตรวจสอบตำแหน่งที่ดินตามที่ผู้ใช้บริการบอกดินแจ้งตำแหน่งไว้พบว่าอยู่นอกเขตพื้นที่ดินของรัฐซึ่งอาจออกโฉนดที่ดินได้จำนวนกว่า สองแสน รายและอยู่ในเขตที่ดินของรัฐจำนวนกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น รายและได้สิ้นสุดการรับแจ้งตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ ที่ผ่านมา ขณะโครงการบอกดินหนึ่งปี หกสาม นะคะก็มีผู้แจ้งข้อมูลผ่านระบบทั้งสิ้นกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบที่ดินและออกโฉนดไปแล้วกว่า หกพัน รายและเขตที่ดินของรัฐจำนวนกว่า ห้าพัน รายนะคะ นายนิสิตจันทร์สมวงศ์นะคะอธิบดีกรมที่ดินก็เปิดเผยว่ากรมที่ดินเนี่ยได้ดำเนินโครงการบอกดินเพื่อสำรวจข้อมูลที่ดินสำหรับนำไปบริหารจัดการให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลบอกดินนะคะซึ่งเป็นโครงการที่นำนวัตกรรมเทคโนโลยีสื่อสังคมออนไลน์โดยการนำระบบ ไลน์ Official Account มาประยุกต์ใช้ในการรับแจ้งข้อมูลด้านที่ดินจากภาคประชาชนรวมทั้งภาคส่วนต่างๆโดยนำข้อมูลที่ได้รับแจ้งไปตรวจสอบและประมวลผลด้วยโปรแกรมสาธารณะด้านภูมิสารสนเทศบนระบบการทำงานที่เป็นดิจิทัลนะคะซึ่งสำหรับนะคะโครงการบอกดินสามที่จะมีถึงนี้นะคะเขาจะเริ่มเดือนมกราคม หกห้า นี้นะคะเดี๋ยวรอติดตามข่าวเลยนะคะแต่หากใครไม่อยากพลาดข่าวนี้นะคะเดี๋ยว Mommy Tee News จะมาแจ้งให้ฟังเลยนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะหากใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐนะคะสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลย ขอบคุณนะคะเนื้อหาข่าวดีๆจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฐานเศรษฐกิจ ดอท คอม ด้วยค่ะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละเก้าสิบแปดบาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ